ปั้น เละอ่ะกูบอกม้าดำก็ยืนไม่อยู่โอ้ยติดแดงติดแดงไม่สนติดแดงไม่สน ติดแดงบอลลิงแบนเรียบร้อยนอนเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวินเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับเพราะช่องของผมมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมขอแนะนำเป็นนี่เลยออฟตัสแคปเลอร์จะใส่จริงๆหรือใส่แบบที่เผลอจัดแคปเลอร์ไป ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังฟังพอดแคสต์ หรือจะเดินออกไปต่อยกับแตน บอกเลยไม่ต้องกลัวแซดดีไซน์สุดซ่าสุดเร้าใจวัสดุโคตรทนยิ่งกว่าถนนเมืองไทยอย่าลืมใส่ key code นักลาดจัดไปเลยออฟตัสเคปเลอร์ Feel the Sun สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลาดไลน์นะครับผมเปิดสวัสดีแบบหน้าดำอย่างเป็นทางการทุกคนคงงงแล้วว่าวันนี้ทำไมมันถึงเปิดมาแบบนี้เศษตังหลังตู้เย็นโดนไปอีก 30,000 และนี่ก็คือสภาพของคนเสียเงิน 30,000 ครับ ผมพยายามต่อคุณป๊อปแล้วแต่ว่าผมมาต่อซื้อของไม่เก่งไงทุกคนแล้วก็ทุกคนก็เห็น2คลิปวิดีโอที่แล้วใช่ไหมครับเราทำประมาณ 60,000 อ่ะเฮียไม่ติด เพราะฉะนั้นแล้วกูซื้อแม่งเลย นะครับผมโอเคงั้นก็ซื้อแม่งเลยนะนี่คือสภาพของผมเสื้อขาดขาดยุ่ยยุ่ยน้ำยังไม่อาบมาหัวฟูกำลังตีมอนอยู่เอ้าใครมันขายวะเอ้าแก๊งเรานี่หว่าเอาแม่งเลยละกันอุดหนุนพักพวก นะครับผมป่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปขัดสีชวีวันใส่การ์ดรีสายตัวละครแล้วเอาไปลุยดูครับว่ามันจะเถื่อนสักแค่ไหน อ่ะมาทุกคนนี่ครับผมเปิดไฟกันสักหน่อยหน้ามืดหน้ามิวนี่รับมาเป็นที่เรียบร้อย Attack Speed 5 ครับผมคิ-1ถือว่าแย่แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เพราะมันแค่1กิมเบาไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วเราตีเร็วอยู่แล้วนะครับเราเน้นตีเร็ว Attack Speed เราอยู่ที่185 ถ้าเราใส่นี้มันจะเป็น189 เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมเราถึงต้องลงทุนอันนี้สังเกต stat ของผมเลือดผมหมื่นกว่าเลยเห็นไหมครับ max เลือดผมหมื่นกว่าเลยคือแม่งถึกมากคนจะวิ่งมาตุ๋ยมายิงเนี่ยไม่ตายแน่นอนเลือดหมื่นกว่านี่คือกาต้าที่ผมใช้อยู่เห็นไหมอันนี้ก็คือคิมันจะอยู่ที่70นะครับผมอันนี้ใส่ปั๊บ คิมันจะอยู่ที่ประมาณ96เห็นปะอันนี้คือสู้เลดิกนะคือแทบจะไม่มีดอกไหนไม่ติดคีแล้ว เห็นปะแล้วเวลาเราฟาร์ม relic เราจะชนแก้วด้วยกลิ้งเห็นไหมฟันดอกเป็นพันแล้วนะอันนี้คือฟันดอกเป็นพันแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ขาดก็คืออันเนี้ยค่าแบบเดวิลมอนแรงขึ้น10ขนาดใหญ่แรงขึ้นอีกนะครับส่วนอันเนี้ยตีขนาดใหญ่แรงแล้วก็ตีกึ่งคนแรงดู damage เห็นปะมันจะแบบเป็นพันเลยนะครับผมแล้วหัวเนี่ยเราจะใส่หัวคีก็ได้นะครับอันนี้หัวคือเราต้องไปหาบวก7ดูดเลือดมาดูคีดอก1,100อ่ะเถื่อนปะล่ะคือค่าเก่าของผมที่ผมบอกว่าถึก เพราะว่าสุดท้ายแล้วหลบมันจะ377ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มี attack เราอัพแค่80เราไปลงค่าอื่นซะแล้วเราไปลงค่าวิทเราไปลงค่าอะไรเนี่ยทำให้ค่า stat หลักมันต่ำใช่ไหมครับแล้วดูกาต้านี้นะ190ครับถูกต้องครับ190อันนี้แหละครับสิ่งที่ผมเสียตังค์มาดูมันฟันดิ ดูมันฟันดิ อันนี้คือสุด limit ที่ตัวละครจะแอดจะฟันเร็วได้แล้วนะครับผมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะต้องใส่การ์ดงูแล้วการที่ใส่การ์ดงู damage มันจะออกมาเป็นยังไงรู้ไหมครับมันจะเบิ้ล damage ที่เราตีออกไปด้วยนะครับผมนี่ดูมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมแล้วมันจะเบิ้ลบนหัวมันจะเร็วขึ้นอีก1เท่าเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราใส่ไป190อย่างเงี้ยแล้วมันเบิ้ลขึ้นอีก1เท่าอ่ะด้วยความเร็วของมันอ่ะนั่นคือจุด end game ของเราในวันนี้ครับผมเยสดูดิ ดูดิ แต่ตัวเราไม่บางเลยนะตัวเราตีเร็วขนาดนี้แต่ตัวเราแบบหนาเตอะๆเลยอ่ะเข้าใจปะถ้าเราจะอยากจะได้ความแข็งขนาดเนี้ยเราต้องบางเว้ยถูกต้องไหมถ้าเราจะอยากตีเร็วได้ขนาดเนี้ยตีแรงขนาดเนี้ยตัวเราต้องบางแต่อันเนี้ยตัวเราไม่บางเลยเว้ยแล้วยังไม่ off อีก2อย่างนี้นะที่ถ้าได้ 10% 10% มาจาก2ข้างเนี้ยเราจะแบบ auto relic ได้โคตรซุปเปอร์ไวอ่ะซอยอ่ะบ้านพี่เรียกว่าซอยอ่ะเข้าใจปะดูดิ190อ่ะ นี่เผลอๆนี่เกินเนี่ย190เดี๋ยวเกินเว้ยถ้าจะเหลาให้คมจริงๆนะเนี่ยเรามี5เว้ยมันต้องการแค่4เท่านั้นเรามี5ถ้าจะเหลาให้คมเราต้องลด AGI ลงมาอีกประมาณ10 point เพื่อที่จะ Attack Speed ตัดลงไป1พอ Attack Speed ตัด1เสร็จนะครับผมให้เราเนี่ยไปใส่ damage แทนไปอัพ strength ไปอัพ VIT อัพอย่างอื่นแทนนะครับผมรับรอง คมเลยตัวนี้มันจะฟาร์มแบบคมๆเลยแล้วเวลาเราจะไปขุดหินไป arena เราก็สามารถไปได้เลยเพราะตัวเราหนาอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าเป็น op ที่สุดยอดจริงๆนะครับผมโอ้ดูดิ190อะไปเดี๋ยวไปถอยการ์ด skeleton มาใส่ก่อนนะเพราะยังไงมันก็ต้องใส่อยู่แล้วนี่ครับผมก็ใส่ Sidewinder เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Attack Speed 5 ใส่ Sidewinder เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับแล้วตอนนี้ยังไม่ได้รีสายนะ190แต่ผมเอากางเกงในมาใส่เว้ยก่อนหน้านี้ผมลองใส่เป็น Hydro rate เพิ่มมาเยอะมาก damage อีก 5% ดีมากฟาร์มดีมาก max เลือดมาเป็น10,000ฟาร์มดีมากมันออกแนวชนๆแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูฟรีนะ39กว่าใช่ไหมถ้าเราใส่เนี้ยตึมเห็นไหมฟรีเหลือ380เว้ยซึ่ง380เนี่ยข้อเสียมันคือเนี่ยมันจะทำให้เราแบบหลบมอนไม่ค่อยพ้นเว้ยผมก็เลยวิจัยมาว่าบางทีกาต้า Attack Speed 3อ่ะแล้วเป็น damage มันพอแล้วถ้าเราจะฟาร์ม relic นั่นคือ the best หมายความว่าอะไร3แล้วตรงนี้ Attack 75นั่นคือ the best เพราะถ้า5อย่างเงี้ยใส่เสื้อกล้ามกางเกงใน ล้น อัพ stat ให้ฟรีถึง 40 ล้นนะครับผมนอกจากว่าคุณจะโยกวิปเปอร์มาใส่ตรงนี้คือมึงเล่นสายฟาร์มไปเลยไม่ต้องสนใจหรือว่าจะไปใส่พวกเซตแอดเล่นสายฟาร์มไปเลยไม่ต้องไปสนใจนะครับผมแต่เนี้ยถ้าวิปเปอร์มาใส่แล้วลด AGI ลงมาได้คุ้มแล้วเพราะว่าจะได้ฟรีตรงนี้มาฟรีอ่ะทำให้ได้สัก190เนี่ยไม่โดนตีแล้วจากเรดิก 1-1 นะครับเดี๋ยวผมไปลองให้ดูอันนี้มันจะดีกว่าแล้วมีกิฟฟอนอีก10นะครับผมดูบัฟปั๊บปั๊บปั๊บAB ออกไปดูอันนี้คือคุ้มแล้วรอตอนนี้ผมพยายามจะลากหมวกนั่นก็คือหมวกสล็อตนะหมวกสล็อตโหดูดิเร็วกว่าเดิมหลายเท่าเลยอะหมวกสล็อตฮิวนะครับผมฮิวแล้วก็เดี๋ยวเราเวลาเราบอทอะเราตั้ง Sonic Bow ไว้ข้างบนด้วยเดี๋ยวผมจะบอทให้ดูมันจะ auto soul แล้วก็ auto heal auto mana รับรองว่าฟินแน่นอน เย้เจ๊กะ เหลาคมคม แบ็กเต็ป ปั้น เละอ่ะกูบอกม้าดำก็ยืนไม่อยู่ ม้าดำ โอ้ยติดแดงติดแดงไม่สนติดแดงไม่สน ติดแดงบอลลิงแบดเรียบร้อยนอนนิ่งไอ้สัตว์เรียบร้อยตายกลายเป็นหมาเฝ้าวัด เดี๋ยวรอหมวกก่อนนะผมรอลากหมวกอยู่ยังลากไม่ได้เนี่ยปวดหัวชิบหาย มาแล้วว่ะทุกคนของที่ออเดอร์ไว้ส่งตรงเข้ามาแล้วว่ะรับมาก่อนเลยละกันสล็อตบวก7 5% นะครับผมดูด SP 5% ดูด mana เมื่อกี้แม่งต่อมันไม่ให้ผมนะ300ผมบอก300ไม่ให้นี่ผมซื้อมาในราคา200เองอะกูอยากจะหลอน โว้ยออกโซนอีกเลยเด้ประเด็นเดี๋ยวเราลอง auto ดูนะตอนนี้เซตก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกด auto ดู อันนี้คือ auto ละ อ่ะเนี่ยปล่อยเลย คือมันจะประมาณนี้แต่จริงๆอ่ะผมไม่อยากให้ใช้ teleport นะถ้า auto เพราะว่า map นี้มันเถื่อนไปหน่อย เนี่ยคือมันจะ auto mana แล้วก็ auto เลือดด้วยนี่ 76% 66% นะเห็นไหม79 67นะมัน Sonic Bow ไปอ่ะ79อันนี้คือ auto ดูดเลือด auto ดูด mana นะ79 55นะ Sonic Bow ไปเห็นไหม mana ลด78ก็ประมาณนี้นะครับผมเราก็แค่วิ่งอย่างเดียวถ้าเราอยู่จอเราก็กดวิ่งอย่างเดียวแล้วมันก็ auto ยาวๆเลือด mana ตามนั้นเราก็ซอยยิกยิกขมิบติดตุดประมาณนี้เย้เลยเดี๋ยวรอ buff หมดนะแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันนะครับผมฟาร์มมาได้40กล่องแล้วถ้า drop มูลาก็คือหวานๆเลยนะครับมูลาตอนนี้อยู่ที่ราคา 3,000 เรียกได้ว่าถอนทุนไม่ต้องยัดเลือดไม่ต้องยัด mana ให้มันเดินฟาร์มเลยเดินฟันมันแบบเรากดวิ่งอย่างเดียวนั่งดูตลาดเกาไข่เพลินๆทีนี้ก็รอแค่เลดิกกับมุรามาสะจะตกเท่านั้นนะครับ ดูดูดูโอ้ยก็เตือน จริงๆเราลด AGI ลงได้อีกนะก็อย่างที่บอกว่าเราได้ AGI มา5ฟรีมา10จากชุดแต่อันนี้คือเราไปขุดแร่เราไม่ต้องรีเลยนะเราเปลี่ยนใส่เลดิกใส่กันฟอสคือเราไม่ต้องรีเลยไหวนะครับตัวเราขุดแร่ไหวเดี๋ยวรอ buff ชุดนี้หมดเดี๋ยวเราไปเปิดดูเผื่อมูลาตกสักอันแต่การ์ดเลยังไม่ตกเลยโอเค ครับนี่เรียบร้อยนะครับผมฟาร์มมาได้ประมาณ47กล่องนะเงินมีอยู่3.3 ล้านเดี๋ยวมาดูกัน47กล่องเราจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับ5กล่องมันได้เงินทุกกล่องอยู่แล้วเห็นปะเนี่ยปึ๊ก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 เห็นปะเงินขึ้น ยะเต็ม มูลาไหมน้องเว้นต่อ มูลาไหมน้องโอฟูเพ เลือดเลดิกมาไหม ไม่มาเพิ่มเลยเนี่ยเราก็ฟาร์มเลดิกทุกวันแบบนี้แหละอ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์มหานะครับชุดทรงชุดเซตอุปกรณ์หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการมารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้โอเคครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปว่าผมก็สล็อตนะครับ5เปอร์นะครับดูด HP ดูด SP แล้วก็เปลี่ยนมาใส่เป็นกางเกงนะครับเดี๋ยวรอไปทำกางเกงให้เสร็จนะครับ off ตีให้แรงกว่านี้นะครับผมส่วนรองเท้ายังไม่ได้ off เหมือนกันอันนี้มาใส่แบบฟาร์ม 100% เลยนะครับลอง auto วิ่งกันดูแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าฟาร์มชิวๆนะครับถ้าถามผมแล้วก็น่าจะอันนี้น่าจะสุดแล้วและเดี๋ยวผมรอไปทำชุด arena อีกทีหนึ่งเลยนะครับชุดนี้ผมก็คงจะเพียงพอเพียงเท่านี้ถ้าอยากจะให้ตีแรงกว่านี้ก็อันนี้เราใส่กุ้งแดงนะครับผมส่วนอันนี้เราใส่ถ้ามีงบหน่อยบวก9แต่ผมคงไม่บวก9แล้วนะครับถ้าไม่ก็ใส่วิปเปอร์ก็ประหยัดยาปั๊มนะครับประหยัดยาปั๊มแล้วก็ที่เหลือก็คงไม่แล้วอันนี้ติด curse ก็วิ่งเอาชิวๆเราอยู่หน้าจออยู่แล้วไม่ได้ปล่อยยาวนะครับผมแค่นี้ก็น่าจะแบบตึงอยู่นะอันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วทำสรุปราคาก่อนนะกาต้า900นะครับผมบวกการ์ดงู30บวก กาต้าบวกการ์ดงูนะครับผมแล้วก็บวกหมวกสล็อตนะครับ270ครบแล้วนะครับคูณ37ครึ่งแสนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้อ่ะก็ไปดูกันครับผมว่าสัปดาห์นี้จะมีเลดิก drop มาได้โม้ได้อวดกันหรือเปล่าเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ปะ80 กล่อง หมูลามาหรือเปล่าเท้าแก้ว300หลุดค่าปั๊มหรือเปล่าเอ้ยเลยนี่ขายได้เหรอสรุป อาเลซีดายูรกูดิซิโซเมดิกาโวกาโวกาจิกตาจิกตาจิกตา55 กล่องลุยครับ ว้าว